สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนาคอกวัวนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ บรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> บรรยากาศเป็นแบบนี้ วันนี้จะพามาดูหมู หมูกำลังจะคลอดลูก ไปดูกัน ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่มนะทุกคน ไหนไหนไหนมีอาการแบบไหนค่อน
เนี่ย
ฮะ
มันก้นมันชัดเจนเลย เอ้ยแม่ระวังมันพังออกมา
ไม่
อ๋อนั่นไงนั่นไง
นี่ไงทุกคน
ระวังมันพังออกมานะ
เออ มันเตรียมตัวใกล้คลอดอยู่
คลอดแน่
เดี๋ยวหลังกะสีอะ
ฮะ
หลังกะสีมันจีกหมุนมาเลยนะ พอออกไปแล้ว
เออ
เฮ้ยหมุนมาแล้วนะ อ๋อ
แม่หมูอุดอุดกอกกอก
เดี๋ยวฟางมาหองมันอีกที
วันนี้เรามาดู แม่หมู ใกล้คลอดทุกคน มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ง่าม ง่ามมันเดินแล้ว
ไหน
เอามามองหน้า
หยบออกสิมันบังสิ
โอ้มันมองหน้ามันดิ
โอ้โห นู่นมันตัวใหญ่มากเลยทุกคน
ส่งของผู้คนสิ
ไหน ยังไม่เดินเลยอีจิปิมันกำลังเต่งตึงอะค่อน
ไม่เหลือมันเดินแล้วมันหลุดไปแล้ว
เหรอ
เออ
ป้านมมันค่อนเห็นไหม ไอ้ค่อนเห็นนมมันไหม
น้องมันตัวใหญ่
นมมันตัวบักเอกบักเอกเลยค่อน
เหลือนะคืนนี้
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูใกล้ๆนะทุกคน
ถ้าค่อน ถ้าไปนี่โดนมันกัด
ให้ค่อนขยับเอานะขอเข้าไปด้วย
เดี๋ยวต่อฟางให้มัน
ขอ พาทุกคนเข้ามาดูก่อน
พ่อไหน หนูจะลองดูหน้ามัน
นี่ไงทุกคน
หน้า
ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันกำลังจะคลอดลูก
กำลัง
ใช่เนี่ยเห็นไหม ท้องบักเอกบักเอกเลย
พ่อมาดูทางนี้
เออ มันอยากดุดออกไปคลอดหรือเปล่า
เออ
อีกตัวนึงก็ ตัวบักเอกบักเอกเลยทุกคน ตัวบิ๊กบิ๊กเลย อันนี้ก็ท้องเหมือนกันนะ
ไม่รู้ไปเลย
หางไม่นานหรอก
แม่ระวัง
โอ้โห มันจะพังคอกพ่อออกมาแล้วเนี่ย ตัวบักใหญ่เลย แม่พันธุ์หมูตัวยักษ์นะคะทุกคนค่ะ
มันพังคอ
ดำปูพอ
นู่นไง ดำภูพาน อันนี้ก็ตัวบักเอ็กเอ็กเอ็กเลย มันขุดอะไรออกมาพ่อ
เกิดแล้วเมื่อมันหมด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน
แม่ส่งหน้ามันดิ
ไหน อะไร
มันจะพังข้อพ่อแล้วน่ะ
ฮะ มันจะพังคอกพ่อแล้วเหรอ
นอนแฟนเดิน
พ่อมันจะพังข้อพ่อแล้วน่ะ
ต้องแอบดูเงียบๆถ้าอยากรู้ว่ามันมีอาการยังไง
เออ แล้วมันก็ขุดขุยเห็นไหม มันกำลังขุด มันกำลังขวัดอยู่นะ
พ่อจะซ่อมข้อตรงไหน
ไม่ต้องเอาเปล่า ลอง
ค่อน อีตัวนี้ชื่ออะไรนะ
อีหลาก็หน
นี่มันนี่ไหมมันกำลังทำที่คอกทำที่ใกล้คลอดของมัน มันกำลังทำที่คลอดมันเห็นไหม
เนี่ยแม่มันจะพังคอกพ่อแล้วน่ะ
ไม่พัง
พังยังไง
ไม่พังหรอกไม่พังหรอกทุกคน ไม่พัง นี่ไง
เอ้ยมันกัดแล้วนั่นน่ะ
แอบดูกันทุกคน
อีมันกัด
เฮ้ยอะไรนะ
เมื่อกี้มันกัดไม้
มันกัดอะไรนะ
มันกัดไม้
เหรอ
มันกัดไม้อีแพนด้า
โอ้ยน้ำค่ำมันแตกเลยนะค่อน
น้ำข้ามแตกเร็ว เมื่อกี้ไอ้นั่นเมื่อกี้มันกัดไม้
ฉีกแล้วก็ดี
อู้อีนี่กูตกใจหมดเลย
วิ่งมาอย่างไว
เออ
ไม่หอม
วิ่งมาอย่างไวแบบไม่บอก
เห็น
อ๋อ พ่อกำลังเอาฟางมาให้มันนอนคลอดสบายสบาย มันดุดเองนุ้ยเอ้ย มันดุดเองมันเลยฟางอ่ะมันจะดุดปูพรมของมันเองเห็นไหมเนี่ยน่ะเห็นไหมมันดุดปูพรมของมันเอง
ดูดิ
พ่อมาดูก้นมันอีกที
ไม่เหลือ
มันเริ่มยกให้มันเห็นไหมมันปูที่นอนเองเลยค่อนมันฉลาดมากเลย
ด่าก้นบ่อย
เออป้านมมันยังบิ๊กบิ๊กเลย ถ้าได้20ตัวจะทำยังไงเนี่ยโชคดีใช่ไหม
เอ้า ก็ขายสิ
ถึง 10ตัว
สี่
มันได้ถึง20ตัวไหม
ไม่ถึง10ตัว
สูงสุดได้กี่ตัว
12 13ตัว
ฮะ
เฮ้ย
12 13ไม่เกินนี้
อีแพนด้ามันอิจฉานั่นเนี่ย
สูงสุดมันจะได้กี่ตัวทุกคนเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกัน ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะคลอดไหม
มันปูที่นอนให้มันแล้วน่ะ
ไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยว มาไลฟ์สดให้ดูอีกทีตอนพรุ่งนี้นะคะ ว่ามันจะได้กี่ตัวนะ
ดูนี่ มันปูที่นอนมันเหรอ
สังกะสีพ่อพังหมดแล้วมันเอาไหม
ตรงนี้เหรอ
จะไปหาฟางข้างในก่อน
แล้วหนูรอกับแม่นะ
เออค่อนยืนอยู่ตรงนั้นแหละยืนดูมันตรงนั้นแหละเลย
นี่ กลัวมันนั่นน่ะ
เห็นไหมมันกำลังทำที่นอนอะมันกำลังจัดที่นอนของมันเองอะ มันทำเป็นมากเลยครับ
โอ้โยโย โยโยอีแพนด้าแม่ดูก้นมันดิ
หือ
ดูก้นมันดิ
ก้นมันเหรอ
เออ ดูก้นโคตรบวม
ก้นบวมมาก
ไม่เกินพรุ่งนี้มันคลอดแน่นอน
มันจะคลอดวันนี้มั้งอิซูมิซิมันเต่งตึงไหม
ตีสี่มันน่าจะคลอดนะ
เออ
น่าตีสี่นะถึงมันจะคลอด
พ่อจะลุกมา ดูมันหรือเปล่าตอนเช้านะ
ตีสี่มั้ง พ่อมันคลอดตีสี่แล้วเปล่า เนี่ยจากที่นอนนี่มันจะเป็น เร็ว
พ่อเอาที่นอนมาให้มันทุกคน พ่อหนุ่ยเอาที่นอนมาให้มันค่อน
โดน <laughs> ทำตัวมาเลย
แล้วมันก็สะบัดสะบัดสะบัดเองอะใช่ไหม
ไหนดูหน่อย
นั่นไงนั่นไง
เนี่ยมันเริ่มจากที่นอนแล้วนั่นน่ะ
เออมันเริ่มจากที่นอนเองแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เริ่มจากที่นอนแล้ว
ตัวบักเอ๊กเองตัวบักใหญ่เลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะเอาจมูกดูดดูดดูดให้มัน
ตัวโคตรใหญ่ มันไม่มีแขนไง
เออมันก็จะทำเป็นที่นอนของมันอะที่คลอดลูกของมันอะ ทุกคนดูท้องดูนมมันป๊อ
ตัวโคตรใหญ่
ตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน อ๋อมันเริ่มหงุดหงิดมันเริ่มโวยวายแล้ว
เริ่ม
จะเริ่มพังแล้ว
เริ่มกังวลแล้วเห็นก้นมันไหมน่ะ
อืม
ช่องคลอดมันกำลังเปิด
อีช่องก้นมันยัง <laughs> พ่อบอกว่าอีช่องก้น
ช่องคลอด
ช่องก้น
อิซูมิซิมันไง
ช่องคลอดมันกำลังเปิด
พ่อมันข้อตีสี่หรือเปล่า
ถ้าไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้
เออน่าจะตี 4ตี 5นี่แหละ
น่าจะตีสี่นะพ่อ
แล้วก็พรุ่งนี้ตอนประมาณ9 โมงมันเคยคลอด
ไม่เคยคลอดตอน
เออพอดีวันหยุดค่อนเลยค่อนก็มาดูกับพ่อละ
เฮ้ยยา มันเริ่มจับที่นอนแล้วอ่ะพ่อ ตัวโคตรอ้วนเลย
มันใหญ่เกินแล้วพ่อหนุ่ยเลี้ยงดีเกินแล้วพ่อหนุ่ยต้มข้าวบอกให้แม่ต้มข้าวให้มันกินเยอะเกินอ่ะ
เออ ท้องอ้วนน่ะ พ่อมันคลอดตีสี่น่ะ
ไม่แดงแป๊ดเลย
มันเริ่มพังกระสากระสี
ยัง
ไม่เหลือหรอก เมื่อกี้น้ำมันออกแล้ว
เออมันนอนมันฉี่แล้วเห็นไหม
เนี่ย มันเที่ยวเหี่ยวเที่ยวขี่อยู่เนี่ย
เออ เที่ยวเงี้ยวเที่ยว
หางสั้นสลีสลีอยู่
นอนเที่ยวเงี้ยวเที่ยวนอน มันฉี่บ่อยมากเลยนะครับ
เริ่มโมโหแล้วนั่นน่ะ
ถ้าเห็นไหมนะถ้าพ่อตีไม่ดีมันจะพังข้อออกไปเลย
มันจะพังของนะ พ่อซ่อมคอกตรงนี้
แล้วปิดไฟคอยดูอาการมัน
พ่อซ่อมคอกนี้
นั่ง ทำอาการมัน
พ่อ ซ่อมพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะทำอยู่ไม่ทำอยู่ เดี๋ยวพ่อทำ เพราะว่าไม่เกินพรุ่งนี้แหละ
เออทุกคน
ตีสี่นะพ่อ
ใช่
น่าจะตี
พามาดูหมูทุกคน มาดูหมูใกล้จะคลอดมันจะคลอดลูก
เดี๋ยว แม่มันเริ่มจากที่นอนเองแล้วนะ
นี่ไง
อีดาบอลโคตรฉลาดเลย
เออ
โคตรเก่งเลยอีดาบอลเนี่ยโคตรฉลาด ปูให้มันปูที่นอนมันก็ปูเองแม่
เออมันปูที่นอนเองเห็นไหมเนี่ย
โคตรฉลาด
มันจะนอนแล้วเนี่ย
มันจะขวิดแล้วนั่นน่ะ
มันจะนอน
มันจะขวิด
ปิดที่ไหนมันจะนอนเนี่ยเห็นไหมมันกำลังปูที่นอนของมัน
ใช่ไหมล่ะ
เห็นไหมเห็นนอนแล้วมันนอนแล้วมันนอนแล้วทุกคน
ถ้ามันนอนแล้ว
ตัวบักเอกเลยทุกคน ตัวใหญ่ๆมากเลย
ตัวโคตรใหญ่ เนี่ย
ใหญ่มากเลย
ใหญ่
หมูป่า หมูพันธุ์อะไรนะ หมูป่า หมูดำภูพาน หมูป่าดำภูพานทุกคน หมูป่าคุโรบุตะ
มาสิ คนจะดู
ฮะ
คนจะดู ตัวโคตรอ้วน
ตัวบักเอกเลย
แม่พ่อนั่งพับพี่
<laughs>
นวลลูก
โอ้ตัว
ไมคอนอยู่ไหน ไมคอน
ฮะ
ไมคอนอยู่ไหน
พ่ออยู่นี่ไงอยู่ข้างหลังนี่ไง
กินอะไรถูก พันกว่าแผ่นเลย
พ่อมันไปเที่ยว
มันกัดนะ
มันกัดแล้วมันจะออกมาเลยนะพ่อ มันจะออกมาเลยมันจะวิ่งออกมาเลยถ้าเราตายหมด จะทำยังไงอ่ะ
ไหนมันปูที่นอนเก่งมาก
ถ้ามันกัด ถ้ามันออกมานี่พวกเราตายหมดเลย ดูอีดากันบอลหน่อยดิ ปากโคตรกว้าง พ่อปากมันกว้างไหมน่ะ พ่อจะซ่อมกระสีตรงนั้นไหมน่ะ พ่อจะซ่อมกระสีตรงนั้นอยู่เหรอ นี่
หลายก้อน
มันกินข้าวไหม พ่อป้อน พ่อให้หัวอาหารมันไหมเนี่ย
กินแต่ก็กินไม่เยอะ
อีตัวนี้ก็ใกล้คลอดเหมือนกัน
ตอนนี้เดือนนะ
เหรอ
ตัวนี้เหรอตัวหน้า
อีกเดือนหนึ่งเหรอ
เออน่าจะ
พ่อตัวนี้เดือนหน้าเหรอ ที่จำได้
ตะพัดขายให้ไหนหน่อย พัดขายให้ไผ
ก็จะเป็นเท่าแก่เองมาได้เป็นยังไง
ตัวละ500บนละขาย เราได้เงิน 5,000 โบ 10 ตัวเหรอ โบ เฮ้ย 10 ตัว
ตัวใหญ่มาก
อ๋อ ท้องมันจะนอนบ่อยากได้
มันทุรนทุราย เดี๋ยวลองปิดไฟแล้วบ่ต้องเห็นหยัง
หนักท้อง
แล้วเบิ่งอาการ
เออ เอาล่ะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูใหม่
อุ้ยแม่
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะจ๊ะ ทุกคนจ๋า
เนี่ย ดูมันยังไม่ออกเลยเนี่ย